เผยสเปคกล้อง Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra บนฐานข้อมูลของ Camera เอฟ วี ไฟว์ ยังใช้กล้องหลัก สองร้อย ล้านพิกเซลเหมือนเดิม ที่มีการอัปเกรดหลักเป็นกล้อง Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล เรียกว่าผ่านการรับรองจากหลายที่เลยนะครับสำหรับ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ทั้ง เอฟ ซี ซี ที ซี บี ไอ เอส ให้เราได้รู้ถึงข้อมูลแบตเตอรี่ระบบชาร์จไปแล้วครับ ล่าสุดก็ได้เผยข้อมูลบนข้อมูลของ Camera เอฟ วี ไฟว์ ซึ่งครั้งนี้มีข้อมูลเรื่องกล้องบ้างแล้วครับ ข้อมูลของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นี้ จะเป็นรหัส เอส เอ็ม เอส เก้า สาม แปด ยู หรือก็คือเครื่อง ยู เอส ซึ่งมีสเปคกล้องหลักตามนี้ครับ บันทึกที่ความละเอียด สิบสองจุดห้า ล้านพิกเซล สี่พันแปดสิบ คูณ สามพันหกสิบ พิกเซล ถังยาวโฟกัส ยี่สิบสามจุดสอง มิลลิเมตร รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด มีค่า Exposure ที่ปรับได้แบบ Manual หนึ่งทับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งต่อหก ค่า ไอ เอส โอ อยู่ที่ สิบสอง ถึง สามพันสองร้อย ซึ่งถ้าดูจากตัวเลขที่ว่านี้แล้ว กล้องหลักของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra น่าจะใช้ตัวเดิมกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra และ เอส ยี่สิบสาม Ultra คือ ISOCELL เอช พี สอง ความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องเสริมอีก สาม ตัว ถึงแม้ว่าข้อมูลนี้จะยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา แต่คาดว่าจะใช้เป็นกล้อง สาม ตัวตามนี้ครับ กล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ ISOCELL Gen สาม กล้อง tele สาม เท่า ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดห้าสี่ และกล้อง periscope ห้า เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าสี่ จะเห็นว่ากล้องซูมทั้ง สอง ตัว ยังคงเป็นชุดเดียวกันกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra แต่กล้อง Ultra Wide น่าจะอัปเกรดเป็นความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลแล้วครับ เท่ากับว่าด้านฮาร์ดแวร์ปีหน้า Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra จะได้อัปเกรดเพียงกล้อง Ultra Wide เท่านั้น ส่วนสเปคอื่นก็น่าจะอัปเกรดใช้ชิปเป็น Snapdragon แปด Elite ที่มีรุ่นแรม สิบหก กิกให้เลือกแล้วด้วยครับ คาดว่า Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปีหน้าครับ